โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านผมก็ดูสุรการคอมพิวเตอร์ channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับbrush ใน Clip Studio Paint นะครับผมว่าทำยังไงให้มันคมยิ่งขึ้นนะครับผมโดยปกติแล้ว brush ที่ Clip Studio มีมาให้นะครับมันจะไม่คมเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้นะนี่สังเกตว่าภาพตัวอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคมอยู่เหมือนกันนะแต่พอเราลองใช้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมลองขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่าหัวเนี่ยนะครับผมถ้าเทียบกับ ibis Paint เนี่ยมันจะคมกว่านี้ใช่ไหมซึ่ง ibis Paint เขามีวิธีของเขาก็คือ ใช้ความเร็วในการคำนวณว่าให้หัวมันบางลงอะไรอย่างงี้ตามความเร็วเพราะฉะนั้นใน Clip Studio เนี่ยเราต้องมาตั้งเองครับผมซึ่งอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยโอเคงั้นเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับส่วนวิธีการก็คือ ให้เราไปที่หัวแปรงที่เราต้องการตั้งนะครับผมมันตั้งได้เฉพาะทีละหัวแปรงนะเราก็กดเข้าไปก่อนนะครับอย่างอันนี้ ผมกดไปที่ brush ที่ชื่อว่า G-Pen นะครับผมแล้วก็กดไปที่ประแจด้านล่างขวานะครับ เสร็จแล้วปุ๊บให้มากดตรงข้างบนนี้นะครับผมมันจะมีเป็น หมวดหมู่นะครับไปที่ start and ending นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีตรงนี้ครับผมที่เขียนว่า start and ending นะครับผมทีนี้มันจะมีให้เราเลือกอยู่หลายแบบนะครับผมก็สามารถไปลองติ๊กได้คือตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงมันเหมือนกับว่าถ้าเราติ๊กไปแล้วเนี่ย มันจะมีการคำนวณเกิดขึ้นนะครับผมโดยใช้ การคำนวณที่แบบว่าพวกระยะทางพวกอะไรเงี้ยนะครับผมที่จะไม่ใช่อิงจากน้ำหนักปากกาหรืออะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นคือจะใช้การ ระยะทางคำนวณเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับผม ขี้เกียจอธิบายเอาเป็นว่ามันช่วยให้เราสามารถปรับได้นั่นแหละนะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่2อันผมจะขอเปิดเป็น brush size นะครับผมประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าบางคนที่ใช้แปรงที่หัวพอเราลากไปแล้วให้มันอ่อนลงก็กด brush density ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้ผมขอติ๊ก2อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้มันจะมีเขียนว่า how to specify นะครับผม แล้วก็กดไปเป็น มันจะมี3วิธีนะครับก็วิธีที่2เนี่ยจะเป็นวิธีการโดยใช้เปอร์เซ็นต์นะครับผม สังเกตว่ารูปข้างบนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมก็เราลองกด close ดูนะครับ ปิดไปปิดไปแล้วลองวาดดูเห็นไหมได้แล้วเนี่ย นี่ เห็นไหมได้แล้วนี่ครับผมประมาณนี้ นะครับหรือถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเวลามันบางหรือมันไม่ค่อยบางเท่าไหร่เนี่ยเรามาตั้งเพิ่มได้ นะครับก็ไปที่เดิมนะครับแล้วก็มาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ start and ending คือมันจะบอกว่าถ้า start แปลว่าไอ้ตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากให้มันบางลงแค่ไหนแล้วก็ ending เนี่ยก็คือแบบตอนที่เราลากเสร็จเนี่ยมันบางลงแค่ไหนเดี๋ยวสมมุติว่าผมตั้ง start เนี่ยเป็น0เพราะฉะนั้นตอนที่ผมลากตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะหนามากแล้วจากนั้นค่อยบางเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูทิศทางการลากของผมนะเห็นไหม ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าผมตั้งให้เป็น start และ ending 100% ทั้ง2ด้าน นะครับผม แบบนี้นะครับผม start ending 100ดูนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ประมาณนี้ถ้าเรายิ่งตั้งหัวแปรงเล็กลงมันก็จะยิ่งบางเนี่ยครับผมประมาณนั้น อันนี้มันจะมีการคำนวณอย่างนึงโดยใช้ความเร็วของการลากนะครับผมสมมุติว่าผมลากเร็วเห็นไหมมันจะบางแต่ถ้าผมลากช้าๆ เห็นไหมมันก็จะดูหนากว่าอันที่ลากเร็วๆ เห็นไหม โอเค แล้วถ้าผมตั้งอีกนะครับผมมันจะมีให้ตั้งอีกเป็นstarting and ending by speed ถ้าเราติ๊กออกเนี่ย มันจะเป็นการคำนวณที่คงที่นะครับผมไม่ว่าจะขีดยังไงก็ตาม มันก็จะเหมือนเดิม สมมติว่าผมขีดช้าๆมันก็จะทำงานอยู่ดี เห็นไหมมันจะคงบางมากๆนะครับผม ทีนี้ถ้าผมไม่ชอบผมก็เปิดเหมือนเดิม อ่ะ ต่อมาผมจะสอนวิธีการปรับยังไงไม่ให้เส้นมันสั่นนะครับผม คือในเวลาเราใช้ตัว ibisPaint เนี่ย มันจะมีระบบหนึ่งที่ช่วยกันนิ้วของเราสั่นนะครับผม ก็คือแบบสมมติว่าถ้าเราแบบอย่างเงี้ย เนี่ย คือสังเกตว่าเส้นมันก็หยึกหยักอะไรตามธรรมชาติใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราลองลากแบบ อ่ะ เดี๋ยวผม นี่เห็นละ เนี่ยครับ สังเกตว่าเส้นมันจะขรุขระนิดนึงนะครับ เราก็เข้าไปตั้งได้ เข้าไปที่ setting เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ไปที่ตรงนี้ครับ correction เห็นตรงนี้ไหมครับ post correction ถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการคำนวณ เห็นรูปด้านล่างไหมครับ คือถ้าเราปรับไอ้นี่สูงมากแค่ไหน มันก็จะยิ่งทำงานแรงขึ้นมากเท่านั้น ถ้าสมมติผมปรับ1ระดับ มันก็จะเห็นผลน้อย ถ้าผมปรับ5ระดับ มันก็จะเยอะ ก็คือแบบจากสมมติเราเขียนเส้นอีกแบบนึง เส้นมันจะเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ซึ่งมันจะแปลกเกินไป เห็นไหม เนี่ยเส้นบางทีเส้นหายไปเลยเนี่ยครับ อันนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าอย่าเปิดสูงเกินไปนะครับผมก็เอาไว้ลากเส้นผมอะไรอย่างนี้ให้ได้สวยๆงามๆนะครับผมประมาณนี้ ผมจะเปิดไว้ประมาณ2อะไรเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวิธีการตั้งค่าแรงต่างก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะลองนำไปใช้กันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม